ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้หวาหวาจะพาเพื่อนไปเก็บผักให้อาหารหอยกันนะคะ ผักที่ว่านี้นะคะก็คือผักที่หวาปลูกใส่ในกล่องโฟมนะคะ ก็จะมีหลากหลายชนิดเลย แต่วันนี้หวาจะมาเก็บกวางตุ้งดอกก่อนนะคะ เพราะว่าใบแก่เขาเยอะมากค่ะ คือใบและก้านเขานี่ใหญ่มากนะคะ จะเด็ดทิ้งก็เสียดายเนาะทีนี้หวาก็เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอยู่แล้ว ก็เด็ดไปให้หอยกินได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอาหารลดต้นทุนนะคะ เราไม่ต้องไปลงทุนซื้ออะไรมากมาย ก็ใช้ใบผักที่เรามีนะคะ เลี้ยงเขาได้เลย ข้อดีแบบนี้นะคะ เราได้ประโยชน์สองต่อนะคะ หนึ่งก็คือได้อาหารลดต้นทุนให้กับหอยเชอรี่สีทองของเรานะคะ สองก็คือทำให้ผักกวางตุ้งของเรานะคะ สามารถแตกยอดใหม่ได้ดีขึ้นค่ะ เพราะการที่เราปล่อยให้ใบแก่เขาเยอะนะคะ เขาก็จะเอาสารอาหารไปเลี้ยงใบแก่เนาะ ไม่สามารถเร่งการแตกยอดได้แต่พอเราเก็บใบแก่ๆออกนะคะ ก็สามารถแตกยอดได้ดีขึ้น แล้วก็ยอดที่ขึ้นใหม่นะคะ ก็จะอวบสวยอร่อยค่ะ แล้วยังไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ก็คือจะช่วยป้องกันโรคและแมลงด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกบ้าง ก็จะมีความชื้นสูงนะคะ ทำให้ใบข้างล่างเน่าต้นเน่าได้นะคะ เมื่อเอาใบออกแล้ว แสงแดดสามารถผ่านเข้าถึงข้างล่างได้ ก็ไม่เกิดโรคเชื้อรารากเน่านะคะ แล้วก็ไม่มีที่หลบซ่อนให้กับแมลงหนอนด้วย ได้มาแล้วค่ะดูใบผักของหวานนะคะ ใบใหญ่มากนี่น้องหอยเห็นต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่านี่ก็ผักปลอดสารพิษนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราจะไปให้น้องหอยนะคะ น้องหอยก็อยู่ใกล้ๆของเรานี่เลย หอยเชอรี่สีทองของแท้นะคะ ดูนะคะ เปลือกสีทองทองเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ กินง่ายมากค่ะ ให้ผักอะไรก็กินหมด ตอนนี้ก็ทยอยเริ่มไข่แล้วนะคะ เป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
มีไข่แล้วด้วยนะคะเนี่ย เพิ่งไข่เมื่อคืน ไข่สดๆเลย ก็เอาลอยให้แบบนี้เลย อืม เรียบร้อย
วิธีการให้ก็ง่ายๆเลยค่ะ วางไว้เฉยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องขึ้นมากินเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยววาจะพาไปดูตรงแปลงผักอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าที่เราเด็ดใบแล้วจะมีผลยังไงบ้างนะคะ วาพามาดูชัดๆเลยนะคะ เห็นไหม เวลาเราเอาใบออกแล้วด้านล่างจะโล่งนะคะ ทำให้แสงแดดลงไปได้เต็มที่นะคะ ก็จะไม่เกิดโรครากเน่า แล้วทีนี้เขาก็มียอดขึ้นมาใหม่
ยอดแบบอวบๆเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาใบออกนะคะ ยอดเขาก็จะเล็กๆเรียวๆค่ะ แต่สำหรับการปลูกกวางตุ้งดอกนะคะ เราสามารถเก็บยอดได้หลายรอบเลย หนึ่งต้นก็จะได้มากกว่า สี่ถึงห้า ยอดเลยค่ะ คุ้มมาก
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้วาวา T&T Organic ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ